จับเอานกอันนี้ก็ได้ดอก นกพิราบจักตัวหนึ่ง
ยาวๆเลย
<laughs> เดี๋ยวจับเอานกพิราบตัวหนึ่ง สบายดีพี่น้องอยู่กับสัปเหร่อครัวแตกและแฟนเพจสัปเหร่อลั่นทุ่งทุกคนครับ มื้อนี้มาเอิ้นขวัญเอิ้นขวัญ <coughs> มื้อนี้มาเอิ้นขวัญ เอิ้นขวัญนี่ เป็นประเพณีความเชื่อ ความเชื่อของบักปังปอนบ่ ความเชื่อของ
คนเรียกอะอย่าลบหลู่เด้อ
คนอีสาน ชาวเขมร ชาวส่วย ชาวนี่ครับ
ตรงนี้แล้วท่าน
เป็นความเชื่อ
ทางเบิ่งมัน
เอิ้นขวัญนี่
ให้ไหลยายจุกกับไฟ
บ่ว่าสิเป็นรถล้ม เออ มีการเลือด การเจ็บตัวเกิดขึ้น แม่นบ่ยายทรัพย์
แม่น
อืม
เกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นเรื่องเป็นราวกันนี่แหละ
ก็สิมากล่าวเอิ้นขวัญอยู่นี่ แต่ว่าถ้ามีการตายเกิดขึ้นเขาเอิ้นว่ามาเอิ้นวิญญาณ
อืม
อันนี้เขาเอิ้นว่ามาเอิ้นขวัญ เอิ้นเสร็จแล้วก็ มีโตนั้นโตนี้ก็จับไปนำครับ มื้อนี้อาจสิได้ไล่จับนกพิราบเด้อจักโตหนึ่ง เพราะว่าอยู่โรงยิม เกิดจากการ อันนี้ตีกันตีกัน
ไป
บอกใครมันมายัง ไปบอกอีกที
บัวไข่ทางไปบอก
ตีกันครับตีกันอยู่โรงยิมเจ็บโต
ไปปอกขวนมัน
ก็เลยได้มาเอิ้นขวัญ
มันแม่เอาพื้นนั่น
นี่พยานอยู่นี่แหละ เขาว่าหมายหัวไว้อยู่พยาน เขาว่าสิเอาให้หนักกว่าเก่าอีกว่าซั่น
เปิดอะไร
ถอยแม่บักปังปอนมึงสิเป็นขวัญให้เขาบ่ จับเอาบักปังปอนก็ได้ดอกมัดไปเลย บ่มีเด้ตั๊กแตนอยู่นี่
บักลาไป หาอะไรตะกะเตียนมาไป
เทียนน้ำมันเอาถูกน้ำมันยัง
ไปจับตั๊กแตนมาเร็ว ไปหามา หาแมงมาบักถ้อยไปหามาทางพุ่น
ไปละ
ไป
ไปละ
หาแมงแมลงตัวอะไรก็ได้ หรือมึงจับนกได้มึงจับมาเลยนั่นนกหน่อย
หาแม่ หาแม่
หาแม่งแล้ว
หาแมงหาแมง มันก็ต้องแต่งขันห้าธูปเทียน อาหารคาวหวาน
อย่าง
ไปเสียบนี่ลูก
อาหารคาวหวานเช่น
มาไทยเอาชีวิตลูกหลานเด้อมา
อืม อาหารคาวหวานนี่ได้แก่ส้มปลาน้อย
มื้อนี้มาเอิ่นขวนเด้อคิวเอ้ย
อืมลาอย่าไปนะเด้อขวัญ
ไม่ใหญ่มาเอิ่นลาอย่ามา อย่ามานอนอยู่นี่เด้อเมียบ้านเฮา
แม่นในบ้านในซองเฮา
เออไปหาพ่อหาแม่เฮาสิมาอยู่หยังนี่
ตกอกตกใจอยู่บ่งใดมาบ้านเฮาเด้อล่ะคิว
มามามา
มากู้คิวไอ้คิว
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อขวัญเอ้
มาบ้านเฮาเด้ อ
ย
อ่ามาขออนุญาตบัตรคำเออ
มาเด้อลามามา
มามาเมื่อบ้านเฮาคิวเอ
เอาก้ระวิงมาพร้อมครับ
ย บ้านไปซองเฮาคิว
เอากระวิงมาสอน น่าสิเอาแหมานำเนาะ หว่านเอาเลยมันจั่งใหญ่ดี
ได้บ่ล่ะ นี่ดิแม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
มาเด้อมาเด้อ เออแม่นกะ
ใช่ล่ะ
แม่นลูก
เข้าไปในห้องอีกแล้วกลับมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาเด้อคิวเอ้ยมาเด้อไม่ใหญ่ค่ะ
เข้ามาเข้ามาคิว มามาไปบ้านเฮาน่ะได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วมามามาได้แล้ว
นี่เด้
มา
มาไปบ้านเฮาบัดนี้ได้แล้วได้แล้วมามา
มาได้แล้วได้แล้ว
กะวิงเอามาหยังบ่สอน
เออ
เอาได้บ่คันได้กันเอามาจักโต
ได้บ่
คันได้เอามา
อืมได้แล้วล่ะมาบัดนี้
เอาใส่กะวิงอะ
มาเด้อลาเด้อคิวเอ้ยคิวคิวมาเด้
ไปคืนในบ้านเราเด้อคิวเอ้ยห้องตกอกตกใจอยู่หม้องใดคนมาคิว
อ เด้อ เด้อบัดนี้ไปบ้านไปซองเฮาเด้อล่ะ
บ่ได้ยักโตหมูสูบ่ จับเอาบางปอนก็ได้ดอกยัดใส่กะวิงอะ
บ้านไปซองเฮาเด้อบักหลาเอ้ยตกอกตกใจอยู่หม้องใดห้องเสียง
ไปบ้านไปซองเฮา นี่ละนี่ละนี่ละเอามาใส่นี่อัน
มามา
ยัดใส่ขันนี่
เออนี่ละเออ
อืม ใส่ลงไปเรียบร้อย
บ้านเฮาเด้อคิวเอ้ย
ไข่เฮาก็เอาไปกรอกมา
อืม
เฮาเอาอันนี้ไปว่าง
ไม่เคยได้กองเลยแบบนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปดี
เป็นการเอิ้นขวัญ แล้วก็กลับไปก็ไปผูกแขน
เวลาไปบ้านไปซองเฮาด้วยบัดนี้ ตุ่มเอาแล้วนี่
จุ่มเอาใหญ่จุ่มเอา
เอาแล้วมามา
ตาน้ำยา เออเดี๋ยวมา
มันบ่ได้
บ้านเด้อล่ะเอ้ยควรกลับบ้าน
น่าสิเอาแหมานำเว้ยมื้อนี้
อย่ามาเรียนอยู่นี่เด้อบัดนี้เขาสิตีอีกเด้ ไปบ้านไปซองเฮา ปีนี้โทรถามมันอีก อืม เขาเราว่ามันสิได้เสียเงินให้อีกบ้านหลักพะนะไม่ตีบ้านหลักอีกค่ะ
แต่มือเดียวกันนะบ้านบ้านโตไหม
เดียว
อืม
อันนั้นมันหลายคนมาตีซอยกันโอน
เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปผูกแขนครับ นี่แหละเป็นประเพณีความเชื่อ ของชาวอีสานคนโบราณของเรา นะครับเนาะ
บ้านเขาเด้อล่ะเด้อ
เป็นการเอิ้นขวัญ
มามามา
เออบ่ว่าสิเป็นตกน้ำควายชน
บ้านไปซองเฮามาเด้อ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 
เออเฮ็ดให้ เลือดตกยางออกครับเฮ็ดให้เลือดตกยางออก เอาเอากระเป๋าไปนำติล่ะแม่ใหญ่นี่
เราเกินน้ำมันอีกก้อนตามมาออกมาได้ลามาเด้อ
บ่ว่าสิเป็นเลือดตกยางออกเฮ็ดให้ มีการเจ็บ ตัวเกิดขึ้นก็ต้องเอิ้นขวัญครับ เออ
มาหลงทางไป
เอิ้นขวัญอืมขวัญเจ้าไปอยู่ เอ่อแห่งหน ตำบลใด อืมขวัญไปอยู่
หลับอะไรอยู่นี่
<laughs> ขวัญไปอยู่นำง่าไม้ง่าหยังก็มามื้อนี้ล่ะเดี๋ยวสิไปผูกแขนต่อครับถ้าเป็นงานแต่งงานหยังก็เป็นเอิ้นขวัญอันนั้นเป็นหมอพราหมณ์มาเอิ้น จัดพิธีบายศรีอย่างดี เนาะครับเนาะ เออพิธีบายศรีสู่ขวัญอย่างดี อันนี้ก็เป็น ธรรมดาครับก็เลยเอิ้นส่ำนี้ล่ะแล้วก็ไปผูกแขนบัดนี้ก็ ถ้าเป็นการตายมีการการตายเกิดขึ้นก็สินำพระมานำครับสี่องค์ อันนั้นเพิ่นเอิ้นว่ามาเอิ้นวิญญาณเนาะพี่น้องเนาะ เอาๆเดี๋ยวไปเบิ่งการผูกแขนต่อครับอยู่เรือนเอาส่ำนี้ก่อน อ่ามาถึงบ้านแล้วครับ
มาถึงกันเด้อคนอะไรคิว มาเออยาวมาแล้ว
เดี๋ยวได้กอดเอากอดเอาเอาคนกับกวางลูกกอดเอาเออ
ปวดเอาเออ เออ เอาใจ
เศร้าไปเด้อ
เออ
ได้ตายอยู่ไส
เออจะได้กินดาบง่วงพอได้น้องบัด
ไหนล่ะตัวมัน
อ้าวบางนี่ก็จับเอาจับเอาจับเอา
ไหนตัวตัวมัน
นี่ดิมาแล้วจับเอาเลยนี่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 
เห็นด้ามบ่ด้ามขวนนะ
หาขันมา
หากันมา
เงินบ่บักเฮียน
เห็นด้ามขวน
มาฮอดบ้านครับ
นั่งกวดขันไว้บัดผูกแขนให้
นอนหลับฝันดีเด้อคิวเด้อบัดนี้เด้อฝันมาหาเจ้าของแล้วบักละ
อันไปตีเหล็กเป็นปะ
มันมาให้ยายเต็มนึง
ฝันว่าสร้างนางแน่น้ำล่างหำเจ้าของดีไหมเอามือไหม
น้องเมย์มา
เจ้าแล้ว
แขนคนละร้อยละร้อย
มีหัวดอยดอกใหญ่มีหนึ่งพัน
สร้าง สร้าง
เออ
มีพันกับมาใส่โลดผู้ขาก็มีแบ่งยี่สิบอยู่นี่แหละ
อ้าวบ่ยากเกินน่ะบ่ยากเออ
กระเป๋านี่เปหลาย
เออมันบ่ยากเออมันบ่ยากเงิน น้อยใหญ่
ก็ดีเมื่อ
เงินอยู่นำไอ้ผู้ปลูกแขนละหลาย
ใส่ใส่เอาละ
ได้ผูกนั้นได้เอา
เออธรรมดาบ้านเมียงไงละอืม
มันเป็นเรื่องใหม่เนี่ย
มันเป็นเรื่องใหม่ที่ของสนามสิ
เอาไปไหน
กระเป๋าหน่อยกระเป๋าเงิน
ไปหาไก่บ่เห็น
เราไปตี
ข้าวบัดนี้
มันเอาไก่ไปตี
เอาไปตี
มาหาเจ้าของเลยเอาพอสี่พัน
เอาไปตี
เอาเงินนั่น
เอาไปตีไหน
เหรียญนั่นนับไปร้อย
ลาเอ้ยมันอยู่ดีมีแห้งนึกคิวเอ้ยอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งเก้าซาบาทได้กินข้าวกินน้ำได้อยู่น้ำบัวน้ำแม่ อยู่น้ำแม่ใหญ่บัวใหญ่ เอาเงินเจ้าไปแย่งแย่
เรียนกันกับไก่น้อยเขา
ก้อนหมูถอดมันสิบ่ได้เจ็บขาเพิ่น
มันเอาไปละ
แม่นบ่บักถ้อยแม่นบ่ แม่นบ่บักไทเกอร์มันเอาไก่มันเอาไก่ไปเปลี่ยนเขาบ่
มาหายายเลย
แม่นบ่
เออ
แม่นบ่
ดีมีแห้งลูกหลาน
บ่แม่น
แม่นบ่ถ้อย
มันเอาไก่ไปเปลี่ยน
แม่นบ่
ไปเปลี่ยนอยู่ไหนบ่โทษบ่ได้ไปนะ อ่อยมึงเอาไก่ไปเปลี่ยนอยู่ไหนไปเปลี่ยนอะไร มึงหาคิดตัว
วันนั้นยังว่าสิไป
คนอื่นได้
กะแก้แค้น
เออบักไทเกอร์มึงเอาไก่ไปเปลี่ยนเขาแม่นบ่ไก่มึงน่ะ
ไปเสียเงิน
บักโง่
งูอะไร จะมั่วเธอบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แก้ได้ไปขาตะเกียบมัน ว่ามันเรื่องขาตะเกียบอันนี้เขาก็ลืมสูตรมันนั่นแหละ
เปลี่ยนน้ำขาว่าวมัน
แก้แก้
แก้แล้ว
เขาเอิ้นขาตะเกียบเป็นตะเกา
ใหญ่เด้อ
ขายุกผังถึงลงมันเอาลงซา
เดี๋ยวจะฝ่าสวนมาลายอยู่ในหันได้นั่น
ซาซาแห้ง
ไปก่อน
เออโอ้
ใส่อันนี้หน่อยมัน
บ่ทันมีตอนนี้
ไปไปคิว
เออ เป็นขาตะเกียบ โอ้ยเป็นลืมรถสูตรเลยล่ะสนอก
มามาเอาเขียนไอ้คนได้เร็วผูกไก่ผูกไก่
เออนี่ต้องเป็นตัวอย่างร้อยหนึ่งจังซี่
น็อตน้ำเสียง
ยายนำเงิน
ต้องใช้เดี๋ยวแกที่เรา
เดี๋ยวมันสิบ่คุ้มค่าขนมเส้นแล้วเนาะอืม ผูกหน่อยมันคุ้มค่าขนมเส้นนะ
มันบ่ในวัน
น้องเส้นบักแซ่บ
กินแล้วแล้วเดี๋ยวจมลูกแล้วบ่คุ้มติ
เออบ่คุ้ม บ่คุ้มเลยค่าขนมเส้น
บ่คุ้มค่าปลาทู
บ่คุ้มค่าปลาทูเนาะ กินสองถ้วยเนาะ
ใส่บักก้อยใส่บักก้อย
ไม่ก็ได้ดอกนะ
ก้อย
อืม
ตัวใดก็รอละเงิน ฉันบอกคุณหมอว่าพี่
เอาไปก็ได้ลูก
ไปแล้วมา
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้แหละครับขอบคุณ เอฟ ซี อะไรครับสำบายดี